คน และในวันนี้ สวัสดีครับทุกคน แล้วในวันนี้เราก็อยู่กับ 99 คืนในป่าอัปเดตใหม่กันอีกแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมจะมาดูสักอาเซียนนะครับ เอ้ย ไอ้กวางมันเดินมาว่ะ เดี๋ยว อะไรวะ เอ้ย มองเลย ตัวอะไรมันบินอยู่วะ เอ้ย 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 เฮ้ย ตัวนี้มีปีกด้วยวะ ตัวใหม่ ตัวใหม่ อ้าว เอา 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 พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ ทำร้ายกันทำไมอ่ะ เอ้า พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำร้ายกันทำไมอ่ะ อะไรวะเนี่ย ตุ๊กตา แล้วเอา แล้วทำร้ายกันทำไมวะ เดี๋ยวกูไปเล่นก่อน โอ้ย กูจะเล่นคนเดียวเนี่ย ไอ้สัส มันจะเป็นยังไงวะ ถ้าเกิดผมเล่นคนเดียวแบบ <coughs> ลีลาลีลาเลเหลา ลีลาลีลาเลเหลา โอเคครับ ผมมาละ ผมเล่นอาชีพหมอนะครับตอนนี้ เฮ้ย นั่นไงกวาง นี่ปะ อ๋อ ฮิว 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 นี่ไง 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 โอเค ตื่นขึ้นมาละ ตื่น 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 นอนกินบ้านกินเมืองอยู่ได้ นี่นี่ เออ ตื่น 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 ขอขี่หัวหน่อยแล้วกันไอ้น้องชาย โอเค เอา มันบอก ซึ่งมันอยากกินเนื้อนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเอาเนื้อมาให้มันแดกดีกว่า แครอทได้ปะ อย่า เนื้อมันหายาก โอ้โห กูก็โชคดีเลย โชคดีสองรอบแล้วเนี่ย แต่อุ้มเท้าก็ตาย เออ โชคดีสองรอบแล้วเนี่ย ตอนที่กูเล่นกับเพื่อนแล้วตอนเนี้ย <coughs> เอา เอา มีกระต่ายเพียบเลยนะ มีกระต่ายเพียบเลยนะน้องชาย โอ้โห ได้เพิ่มอีกแล้วอ่ะ อุ้มเท้ากระต่าย โอ้โห จะเอาไปให้ใครวะเนี่ย ให้ผีหรือไงวะ กูเล่นคนเดียวแม่งเอามาให้ พอกูเล่นกับเพื่อน มึงเสือกไม่ให้ เออ มึงแดกเข้าไป ไอ้เหี้ย มึงแดกเข้าไป ไอ้กวาง มานี่ดิ มานี่ดิ เย้ โด อย่าโด เอาเรื่อง เอาเรื่อง แดก มึงแดกเข้าไป มึงแดกเข้าไป ไอ้กวาง ขยายโค้ง ขยายแคมป์ ขยาย เอ้ย เดี๋ยวขยาย รอให้มันแดกอาหารก่อน Be slowly. I have ต้องขยายแคมป์ก่อน เพราะอาหารหมดแล้วตอนนี้ไอ้สัตว์ ขวานกูก็แม่งกระจอกเหลือเกิน เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่ตอนที่ผมขยายแคมป์และไอ้กวางตัวนั้นมันตื่นมา ผมขยายแคมป์เป็นเลเวล 3 แล้วนะครับตอนนี้ ขั้น 3 ผมกำลังมาหาอาหารให้นี่ไอ้กวางแพะปีศาจอยู่ ไฟฉาย ขอบคุณครับ พระเจ้า ยิ่งวิ่งยิ่งเหนื่อย ยิ่งวิ่งยิ่งหิว โอ้โห โชคดีสามครั้งนะตอนนี้ไอ้เหี้ย โชคดีสี่ครั้ง โอ้โห จะได้อุ้มเท้ากระต่ายอะไรเยอะขนาดนี้ครับ โอ้โห จะได้อุ้มเท้ากระต่ายอะไรเยอะขนาดนี้วะ จริงๆ เนี่ย ห้าแล้วเนี่ย กูได้ห้าอันแล้วเนี่ย หก โอ้โห วันนี้เทพเจ้า ปอบกู เออ ไอ้เหี้ย แม่ง เค อันนี้ไม่มีนะ แดกก่อน แดก หิวข้าว หิวข้าว ต้องไปหาอาหารให้กวาง นี่ไง เจอถ่าน อู้ ได้ขวานดีว่ะ ไอ้กวางกูมาละ นี่ไง ตื่นมาแล้ว ตื่นมาแล้ว เอา อ๋อ ยังล้มอยู่ ยังล้มอยู่ เอา มองหาอะไรวะ เฮ้ย แล้วมันมาได้ไงอะ อัลฟา เดี๋ยวนะทุกคน อัลฟามันมาได้ไง มึงมานี่ คือแม่งเอามาให้เฝ้าไอ้กวางตัวนั้นใช่ไหม โอ้โห ทุกคน กูสู้แม่งไม่ได้ว่ะ ต้องมีเพื่อนสักหลายคนอะ มันถึงจะสู้ได้ แม่งเอ้ย คือแม่งมีสองตัว ไอ้สัตว์ ดูดิ เดี๋ยวมาอีกกู เดี๋ยวนะ ผู้พัฒนา มึงเอาไอ้สองตัวนี้ออกไปเลย กูเกลียดหมาป่า เข้าใจไหมเนี่ย อัปเดตนี้มันจะไม่มีตัวนั้นอยู่ กูไม่ให้มันอยู่ เชี่ย แล้วแม่งก็อึดจัดประหลัดบอกไอ้สัตว์ เนี่ย แล้วใครจะไปฆ่าได้วะ กูถามหน่อย ต่อกัน EP 2 นะครับ ผู้ไอ้เหี้ย